สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเอกไดวิ่งเช่นเคยนะครับ วันนี้เจอกันตอนเช้าครับวันนี้อากาศลมแรงเป็นพิเศษ ดูลม พัดแรงมาก พาพี่น้องมายิงปลาบนบกครับหมายก็คลองลำพระเพลิงเหมือนเดิมครับ วันนี้มาลองปืน ติดโรลเลอร์ใหม่ครับตอนนี้ นี่นะครับ ติดโรลเลอร์แล้วก็ใส่ยางก็ผมก็ใส่ยางเส้นเดิมนั่นแหละ แค่ตัด ไม่ได้ตัดเพิ่มอะไรก็ใส่ยางเส้นเดิมยางนี้ตึงเปี้ยครับ ใส่ 14 มิลของแปซิฟิกนะครับรูใหญ่ตัวนี้ ก็คอย ดูกันนะครับว่ามันจะ เป็นยังไง นี่ก็จะเป็น โพลาไรซ์ ตัดแสงนะครับ โพลาไรซ์ตัดแสงของกล้องนะเพื่อให้พี่น้องได้เห็นปลาด้วยกับผมนะ ผมจะได้ใส่ตัวนี้ แล้วก็มีแว่นตัดแสง แว่นตัดแสงผมจะมี2อันจะเป็นสีชาตัวนี้แล้วก็จะเป็นสีออโต้เลนออโต้อยู่ข้างในนี่ถ้าเราไปอยู่ในที่ร่มไม้ ก็ใส่เป็นแสงออโต้นะครับ แต่ถ้าอยู่กลางแจ้งก็ใส่สีชาอย่างนี้นะฮะ มันจะได้ เห็นชัดเจน เวลาเราอยู่ในที่ร่มเนี่ยเดี๋ยวมีแดดเดี๋ยวมีร่มเดี๋ยวมี มืดเดี๋ยวแจ้งอย่างนี้นะมันจะปรับแสงของมันได้เลนออโต้ แต่ถ้าอยู่กลางแจ้งโล่งๆเลยอ่ะใส่สีชาหรือสีดำไปเลย โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับยางก็อันนี้จะเป็นแปซิฟิก รูเล็ก ผม ตัดมาเผื่อไว้อันนี้จะตัดยาวหน่อย อันนี้ยังไม่ได้ลองนะเอามาเผื่อ คอยติดตามรับชมว่าวันนี้จะมีปลาหรือเปล่าลมแรงๆอย่างนี้ มีปลาขึ้นให้ยิงหรือเปล่านะครับ ให้กำลังใจกันพี่น้องไป ลองดูครับ ใส่โรลเลอร์จะมันคือเก่าเปล่า ยิงแล้วมันจะเป็นยังไง จะแรงไหมหรือจะยังไง ก็คอยติดตามรับชมกันนะพี่น้อง ดูขึ้นปืนก่อน ขึ้นปืนยาก ดู ช่วงชักผม85นะ ยางตัดตึงเปี้ยนะพี่น้อง ใช้ความ คือ ดึงให้มันตึงเปี้ยเลยยางนี่ เอาสุดความสามารถของยางเลย อยากยิงปลานิล ปลานิลไม่ขึ้นให้ยิงเลย ไม่มีหมายยิงปลานิลคือเขาเลยแถวนี้ นั่นจะโผล่มาให้เห็นสักตัว ต้องไปลำตะคองแล้วนะ ปลานิล ไปยิงปลานิลลำตะคองเดี๋ยวจะไปทักวันนะครับ ไปหาจะอุ้มมัน เดี๋ยวลอง ไปลองเทส นี่แหละโรเลอร์ที่ลำตะคองนั่นนะ คอยติดตามรับชมกันนะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปยิงปลาลำตะคอง คอยดู มีปลาขึ้นให้ยิงหรือเปล่าทางนู้นปลามันเยอะอยู่แล้ว แถวนี้มันหาตัวยากหน่อย เป็นบางวันนะผมว่านะหมายเนี่ย บางวันปลาขึ้นดีบางวันก็เงียบ เหมือนวันนี้วันนี้ก็เงียบ เงียบเป็นพิเศษ ปลาช่อนพี่น้องปลาช่อน เห็นไหม ฝากมัน มันหันหน้าให้วะ ปลาคอมันเป็นปลาชะโดเนาะ ไซโลนี่แหละ ไปแล้ว ไม่ขึ้นว่ะ ปลานิลน้อยอยู่นี่ตัวนึง มันไล่กัดปลาน้อยนะเมื่อกี้นะ อ้าวบ่าวต้อมโทรมาแล้วมั้ง บ่แม่น ขึ้นแล้วขึ้นแล้วปลาช่อนนะพี่น้อง อู้นู่น หามึงเอ้ย เดี๋ยว เอารถสาบางไว้กัน นู่นเห็นปะไปนู่นแล้ว โอ้ เดี๋ยวมันอยู่นี่แหละวนไปวนมาอยู่นี่แหละ เดี๋ยวมันโผล่ขึ้นมาให้ยิงกันได้แหละ ไหลไปไหลมาอยู่นี่แหละพี่น้อง ปลามันหันหน้าให้กับหันหลังให้แล้วก็ หันข้างให้อย่างเงี้ยปลาช่อนอย่างเงี้ย พวกไอช่อนพวกไอโดเนี่ย ยิงจังหวะไหนดีนะ เลือกจังหวะที่มันหันข้างให้หรือว่าหันหน้าให้ คอมเมนต์มาเลยครับ ยิงแบบไหนจะได้ตัวดีกว่ากัน ต้นไม้คือเอ็นไปเอ็นมาใช่ปะมันหันหน้าให้ปะ มันต้องหันหลังให้จังหน่อยนะผม ในความคิดผมนะถ้ามันหันหน้าให้อย่างเงี้ย เวลายิงไปมันอาจจะฉลับเกล็ดไม่เข้านะ หันหลังให้ ยิงย้อนเกล็ดมันอะ น่าจะ โอกาสได้ตัวเยอะกว่านะ แม่นบ่พี่น้อง <laughs> เหมือนปลามันทำรัง ถ้ามันขึ้นจิบน้ำมันต้องขึ้นมาแล้วก็จิบน้ำแล้วก็ลง แต่อันนี้มันวนไปวนมาอยู่นี่ เคยเห็นไหมครับปลาทำรัง เคยได้ยินแต่ว่าพอผึ้งทำรังนะ วันนี้เห็นปลาทำรังนะครับ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวผมจะไป slow motion ดูว่ามันเป็นปลาอะไร ผมดูไม่ทันว่าแต่เห็น เหมือนเป็นครีบ ดำๆหน่อยนึง ปลาอะไรวะ สวาย สวายมันก็จะขึ้นอะไรไวปานนั้น บุ่มนึงเว้ย พี่น้องท่านเห็นไหมเดี๋ยวผม slow motion ให้ดูนะ เอาแบบให้มันเห็นชัดๆเลยว่ามันเป็นปลาอะไร เฮ้ย ตัวใหญ่นะเมื่อกี้ ใช้ 4-5 โลนู่นแหละขึ้นบุ่มเลย ดูนะเขาตกปลากันนะครับ ได้ไหมครับ
ได้ครับ มีแต่ปลาเล็ก
สวัสดีครับ ยิงปลาชะโดไปยิงปลาช่อนไปไม่ถูกบาทนึงแล้ว
ฮะ100ฉันเหรียญได้ยันบ่าย 3 โมงเย็น
ปลาอะไรได้ปลาอะไร โอ้โห ได้ไหมยาย
โอ้ยยังเลย
<laughs>
ได้เยอะยังก็รออยู่
โอ้
พี่ผมไม่เข้า YouTube ไปนี่พี่ถ่ายไหมนี่
เขา ถ่ายอยู่นี่ มาดูผลงาน
แล้วพี่ยิงเป็นจะโดน
สายเยอะสายเยอะ
ว้านี่มันขึ้นตรงนี้
ไหน
ยิงไม่ทันดอก มันขึ้นมันเห็นแค่แบบปุ๊บเดียว
ปลาอะไร
ปลาบึกใหญ่
เมื่อกี้ก็ขึ้นนั่นจักเป็นปลาอะไรก็ไม่รู้
นั่นเรียกขึ้นตรงนั้นเลย
บุ้ม <laughs> ตกใจหมด
โลเลยว่ะ ไปโลเลยเลยว่ะ
โอ้ปลาขาวหัวแข็ง ขาวอีไทย
วันได้
รอดไหมใหญ่ ไม่รอดเลยเนี่ย
หล่อนเอง
เฮจะได้ออกกล้องเลยเฮจะได้
ไหนปลาน่ะ
มันก็ตัวเดียว
ลงยูทูบนั่นน่ะ
ปลาอะไร
น้อยๆนี่
โอ้ <laughs> แน่นอนยาย
รุ่นเก่าครับรุ่นเก่า
ใจรักครับ ยาย
อะไร
ถ่ายวิดีโอ
โอ้ยไม่ต้องหายหรอก
ถ่ายแล้วไม่ต้องถ่ายยังไงมันถ่ายอยู่นี่นะ
แล้วจะให้ตะเรียกเปิดให้ดู
<laughs> เออ
จะไป
มีช่องแกอยู่
ไม่ได้ไม่เห็นหนเลย
ยายมาตกปลาเอ้าไม่เห็นเห็นคือเห็นปลากินเบ็ดอย่างนั้น
ยายไม่เห็นหรอก
เฮ้ยมันดันไม่ขึ้น
<laughs> แน่นอนครับคนใจรักดิ
เนี่ยบาท50แม่ง
เอาอะไรทำเหยื่อมันอ่ะอ๋ออีปู
ได้ปูมันกิน
โอ้นึกว่าเอาอีปูทำเหยื่อ
ปูมันกินเหยื่อเว้ย
ไปที่อยากจะเช่าไป
จอนแล้วตึงเลย ปึ๊ก
เอาตัว
นี่
อยู่ ดูด้วย
ติดป่ะครับติดป่ะครับ โดนนี่ ยีสกใหญ่ครับ <laughs> ใหญ่หัวเราะใหญ่ <laughs> โอ้ใหญ่หัวเราะใหญ่เลย <laughs> แน่นอนใหญ่ มาแต่เช้าแล้วนี่ใหญ่
เพิ่งจะมา
เพิ่งจะมา
จ้า
นั่งได้เมื่อวัน
นั่งเล่นกันคุยกันอย่างนี้แหละพอ3 โมงก็กลับ
<laughs> ใจมันรักเนาะ
อยู่บ้านมันมีแต่โรคแต่ภัยมาอย่างนี้มันสบายใจ ไม่มีโรคโควิด
ครับ ได้ปลากินดา
จ้าได้ปลาไปให้แมวด้วย
<laughs> ได้ปลาให้แมวนะ
ไปกระทอดแมวคนละตัวละตัวละตัว
ปลานิล น้อย โดนนะครับโดนนะครับวิ่งมาแล้วครับ ปลานิลน้อยครับ ติดกิ่งไม้นะครับ หลุดปะเนาะ โอ้โหโดนโดน โดน โดน ปลานิลน้อย <laughs> ตายเลยเข้ากับบานหัวเลยคุณ สุดยอด โดนแล้วครับปลานิลนู่นห้อยอยู่นั่น เข้าหัวเต็มๆครับ ไปติดกิ่งไม้นั่นพอดีเนาะ คือจะได้ลงน้ำอีกแล้วอะ หมันอยู่หมันอยู่ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม เมียโทรมาตามแล้วสงสัย ต้องมาแล้วโอเค เดี๋ยวลงไปเอาปลาก่อนพี่น้องแล้วก็กลับบ้าน ดิงไป2 นัดปลาช่อน1 นัดปลานิล1 นัด ได้ตัวหนึ่ง อึ๊บ ได้แล้วพี่น้อง โอ้ เข้าหัวเต็มเต็ม ปลานิลพี่น้อง
โอ
ปลาน้อยยายเอา ไว้ทอดให้แมว
อ้าวทำไมไม่เอาไปหายิงปลานั่นเยอะ
ไม่เอา
ดูเยอะ
ปลาเห็นมาหายิงปลาถ่ายคลิปเฉยๆดอก
อืม
ได้คลิปก็พอแล้วปลาไม่
อืม
ปลาไม่เน้น เมียโทรมาตามแล้วเดี๋ยว
นั่น
โอ้ถึงกับรุดมือ เอา จับใส่เลยยาย
แมวเหรอคนเหรอคุณเหรอ ตัวใหญ่ก็เหรอ
ปลานิลน้อย
ขอบคุณค่ะ
ครับ มันหมานเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวไปบ้านแล้ววันนี้ เมียโทรมาตามแล้ว
มาโทรมาตามแล้ว
ครับ
เว้ยวันหลังก็มาใหม่
ครับปลามันไม่ค่อยขึ้นได้นะวันนี้
เออ วางปลาขึ้นดี เป็นวันๆหรอกหนา
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ยิงปลาไป2 ทีครับพอได้เทส โรเลอร์ดู ตัวนี้ ผมว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เสียงยิงดังแชะมันไม่ถีบเหมือน ข้อดีมันคือมันไม่ถีบเหมือน สายยางธรรมดา มันจะยิงนิ่มกว่ากันครับ แต่ว่าสายยางเส้นเดียวรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยแรง เดี๋ยวผมจะเอาลองใส่ยาง รูเล็กลองยิงดู เดี๋ยวลองอัพยางดูอีกทีนึงเนาะ ค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ